นี่ครับเริ่มจะสุกแล้ว ผมก็จะใส่ ปลาเนื้อปลาที่แก้ไว้ครับปลาทุกอย่างเนี่ย นี่ครับใส่ สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามาทำ แกงบ้านๆครับ แกงน้ำเต้าใส่ปลาดุกย่างครับ ไปทำกันเลย ครับอันดับแรกมาทำพริกแกงกันครับพริกครับ แล้วก็ กระเทียมหอมแดงครับ โขครับผม ครับพอได้หยาบๆแล้วใส่กระปิครับนี่ประมาณนี้ โขกต่ออีกหน่อยครับ ได้แล้วครับพริกแกงครับนี่ประมาณนี้ ครับถัดมาน้ำเต้าครับปอกเปลือก น้ำเต้าอ่อนๆ ซอยครับ นี่ก็ตามใจชอบเลยครับเอาหนาบาง ลงไปกับประมาณนี้ครับ ถ้าบางก็จะซุกไว้นิดนึง นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้ามาต้นหอมผักชีครับ หั่นไว้รอเลย ครับเดี๋ยวจะไปแกะปลากันต่อครับ ครับเดี๋ยวหัวเขาก็จะแบ่งไว้ครับ แกะเอาแต่เนื้อครับ ครับได้แค่นี้ก็ไปเตรียมตัวแกงกันเลยครับผม ครับตั้งกระทะใส่น้ำครับอันนี้ก็ตะไคร้ครับทุบ แล้วก็หั่น รอบๆหัวปลาร้าครับรอน้ำเดือดครับ น้ำเดือดแล้วก็พริกแกงเลยครับนี่ อันดับแรกเลย ล้างสักหน่อยหนึ่ง ถัดมาก็เติมน้ำล้างโคกครับ ขนสักหน่อยหนึ่งครับ ผมก็จะใส่ น้ำเต้าเลยนะครับ ง่ายๆครับ รอครับ นี่ครับเริ่มจะสุกแล้ว ผมก็จะใส่ ปลาเนื้อปลาที่แก้ไว้ครับปลาทุกอย่างเนี่ย นี่ครับใส่ ชิมรสชาติดูครับ สักหน่อยก่อน ความหวานได้แล้วครับ แต่ขาดความเค็ม นี่ครับน้ำปลาร้าครับ หนึ่งทัพพี พูนพูน คนครับ อีกรอบครับ โอ้โอเคแล้วครับ โอ้ลืมครับ ขาดมาได้เลยเนี่ย ผงนัวครับใส่หลายแสบหลาย ครับ ต้นหอมผักชีครับใส่เลย แค่นี้ก็ปิดแก๊สครับ นี่ครับ ไปจัดจานกินข้าวกันดีกว่าครับผม แกงน้ำเต้าใส่ปลาดุกย่างมากินข้าวกันครับผม สวัสดีครับมากินข้าวกันครับนี่ แกงน้ำเต้าครับใส่ปลาดุกย่าง ก็ใส่กับข้าวเหนียวคือเก่าครับนี่อุ่นๆร้อนๆเลย อืม อืม นี่ครับเดี๋ยวเลย อืม สดน้ำร้อนๆครับ อืม น้ำหวานครับ นี่ครับ อืม นี่ครับ อืม กินข้าวลำนะครับวันนี้ นี่ อืม อื้อหือ อืม โอ้ชื่นใจครับ อืม นะครับทำยังไงครับ ส่งพายครับ นะ หวานหวาน อืม สุดยอดเลยครับ ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม